เนี่ยลูกไหนเนี่ยจะกินเนี่ยกินไหมเนี่ยลูกไหนเนี่ย
อันนี้มันใหญ่กว่า
ลองเด็กก็นึงเจ้าหัวเหย
ลูกไหนเก็บจากต้นสดๆเออเลือกเลยลูกไหนอ่ะชอบลูก
แล้วจะกินลูกไหนล่ะเอา
กินลูกไหนก็ได้
ไหนอ่ะ แล้วชอบลูกไหนอ่ะ
เอากินให้ดูซิเป็นยังไงไม่เคยเห็น
อืมนี่แหละ
รสชาติเป็นไง
ลูกไหน
อืมอืมรสชาติมันจะเป็นลูกนี้แหละเหมือนลูกนี้แหละลูก
ลูกไหน
อีหยังวะ
นี้แหละ
ลูกไหน
รสชาติเป็นอย่างนี้
อืมอร่อยมาก
หวานบ่
หวานมีเนื้อเนื้อนุ่มด้วย อืม มันจะรสชาติ
อันเองเลือกเอาจะกินลูกไหน
รสชาติมันจะไม่เหมือนมะพร้าวนะดูเลยจะชัดเลย
หน้าเกือบเบียร์
มะนาว
หน้าเกือบเบียร์
อืม อืมเกือบตุยอ่ะ
แม่บ้านเรามะบ้านเรามะนาวเล็กเท่ากับ
กินเลย
อันไม่ไม่เคยกินนะนี่
มือ หนูก็ไม่เคยกินเหมือนกันแหละแม่ไม่เคยพาหนูกิน
กินเลยกินดู เนี่ยเม็ดมันเนี่ย เม็ดมัน
ไม่ใช่อมมาแล้ววะ
อืม
อันนี้มันสุกเต็มที่ยังนี่
ยังสุกมันจะดำอืม
ที่นี่แม่
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ ไม่เหมือนบ้านหนูเลย
ทำไมสุกมันจะฝาด
ที่ปราสาทลูกเล็กนิดเดียวเอง
อืม
เล็กนิดเดียวเมื่อกี้ลูกยี่สิบบาท
อันใหญ่
นี่มากรอกน้ำ บักแซวบักแซว
แม่เอาไปด้วยได้ไหม
โอ้ยของกินจากอะไรบ้างหรอกเนาะ
อืมเยอะ
เอาไปด้วยได้ไหม
อะไร
น่าเอาไปด้วยได้ไหม
เออ เดี๋ยวค่อยแบ่งเอานิดเดียว นู่น เห็นไหมเขามีกล้วยฉาบเป็นโหลเคยเห็นไหม
อืม
แม่ แม่
นี่ไง
ตาปอกเปลือกแล้ว
ลูกมัน
หนูข้างหลังอะ
เอาไปฉาบสิ
ตาปอก
โอ้ย เอาเวลาได้ฉาบละอะ
นี่อาเฮ็ด
มันยังไม่แก่เลยมันร่วง
บ่ได้หลาย
มาแบ่งกันดากินบ้าง
ก่อน
เป็น
โอ้โลหนึ่ง
อันนี้ของพี่เบสนะเนี่ยอันนี้ของพี่เบสเปล่าโหลใหญ่เนี่ย มาแบ่งกันดา
อ๋อพี่เบส พี่เบสเทกล้วยไปเลย
อืม
พี่เกดอยากได้โหล
นี่โหลจื้อเนาะเดี๋ยวมันจื้อเนาะ
หน้าในหน้าเราเอาบ่ดักนมเอาให้ติ
โอ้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 
บ่สะออนกล้วยได้อาสะออนโหล
ดันนมมาวิ่ง
แม่จะเอาไปใส่อะไรใส่น้ำยำเหรอ
โอ้ย ก็รุดคลั่งเลยเลย
แม่
ดู นี่ชื่อลงรุดอ่ะ
อ้าว
ก็เมียนมันนึงโมเกต
ชิมดู
เยอะเกลียด
กล้วยฉาบ
ผูก
มันเกีย
เอ้ยกล้วยฉาบเจ้านี้
ด้วย
เปิดแม่มิงเฮ้ย
อร่อยนะ
ผูกด้วย
เยละสนกสก
โอ้ผูกด้วยผูกอยู่
เนี่ยกล้วยฉาบเจ้านี้อร่อย
สบายเด้ออีหน้าตู่อาระบะ
เออหาตึงตุงเนี่ย
เจ้ายายนงเหรอ
อืมเดี๋ยวละเด้อครอกเคนก็ไอ้เจงเตาពីខ្លួនពី ប្រានយកទីអាស៊ីងជាជាចូលមក
อืม เออ เออ
ក៏មិនទៅយល់ហើយអាយ៉ាងចោឲ្យពង្វិះពង្វៀងកេង តោ
ตู้ไปแก้วแก้วเอ้ย
ឆ្ងាយ ឆ្ង
ไป เฮ็ดบุญอยู่วัดเอ้ยยังว่าวัดว่าพี่ละมั้ง
ាយ ឲ្យ រស់ស៊ី ក៏តំណ តមានเด้อស្នេហ៍
เออ
មកដល់ផ្ទះមីងហើយនេះរងានេះគេថងមើលអញរងានេះ
อืม จะนับป่วยวะ
เฮ้ย
ดังไฟตีละให้เล่า
ឬ
เออ
อันพิงไฟ
ป่วยมากรอบไอ้ไอ้หนูผูกแขนลูก
អូ អូយ នេះរឹងនេះเด้อរឹងខ្លួនចា
อืม
នេះអញរឹងឡង
มันบ่ฮู้เรื่องหรอก
เอาเดี๋ยวรอ
ภาษาไทยกดหนึ่งหวาน
ฟังรู้เรื่องวะล่ะ
เรียนให้เก่งๆให้เป็นเจ้าเป็นนายเขา
ลูกเขมรไม่ได้เขมรอะไรสักคำเลยนะ
ตั้งใจเรียน ให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัย
ตัวไหนแล้ว
ให้ผมเศร้าหยอง
เด็กดีของพ่อของแม่นะลูก โอ้ย
เดี๋ยวบ่เคยโกนยาน้อยจะนับ
ลูกไหนลูกไหน
กนยาเล่เนา
ลูกไหน
จันชู ตอนนี้
อันนี้ก็กล้วย
นี่ก็เก็บมานะ
อันนี้ก็กล้วยฉาบยายนนท์นะ
อืม อร่อยเจ้าเนี่ยอร่อย
เยะ แม่หนูอยากเห็นต้นมันนะ
กินดู
ไม่เห็นเราอยู่นู่นอยู่บ้านขนุน
อยากเห็น
นู่น